กับผมได้ข่าวกระแสของกับผมมามากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ในทางดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ วันนี้กับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ ไม่อยากถูกกระทำฝ่ายเดียว นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ นัดพี่นักข่าวเนาะ ออกมาแล้วก็อยากจะขอชี้แจงหลายๆเรื่องหลาย ๆ เรื่องนะครับ เกี่ยวกับ ตัวกับผมนะครับกับผมเป็นนักพัฒนาตัวยงนะครับ ต้องการทำอะไรที่มันรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องการทำอะไรที่มันช้า นะครับ เพื่อชาวบ้านจะได้ประโยชน์นะครับ เหตุการณ์จากจากคลิปเสียงนะครับที่ออกมาคราวที่แล้วนะครับ วันนี้กับผม ต้องขอตัดสินใจเล่าให้ฟังนะครับว่า มันเป็นการตัดต่ออะไรที่ลงไปแล้วมันไม่ถูกต้อง นะครับเนี่ยก่อนจะเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเพราะว่า ก่อนวันงานวันที่มีคลิปเสียงนะครับ ประมาณหลายวันอยู่นะครับเนาะมันมีงานขึ้นพระธาตุดอยตุงนะครับ ซึ่งถือเป็นงานประจำปีงานใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงรายนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ครับ ทางตัวผมนะครับ ก็เป็นนายกนะครับของอบต.ผางามนะครับ ก็อยากจะโชว์ผลงานนะครับ คือต้องการที่จะช่วยเหลือทางอำเภอนะครับ ก็เลยไปเสนอตัวเองนะครับ บอกว่าขอรับหน้าที่ จัดหานะครับ นางแบบนะครับ แต่งชุดไทย นะครับ ไทยประยุกต์ เพื่อ ไปถือป้ายให้กับทางอำเภอมีชัยเรานะครับ ก็ได้รับการอนุญาตจากท่านนายอำเภอและก็ ปศุสัตว์อำเภอนะครับ คือพี่หมอมัมนะฮะว่าให้ดำเนินการเรื่องนี้นะ แต่ต้องปฏิบัติตาม ทุกอย่างนะครับ ต้องไปเช้าๆนะ ผมก็รับปากเนาะ แกก็บอกว่าการค่าใช้จ่ายอะไรก็ขอให้ทางนายกจัดการเนอร์ แต่ผมก็รับปากผมก็ใช้เงินส่วนตัวนะครับ ในการ จ้างวานนะครับ คนถือป้ายนะครับเนาะอยู่ สี่พัน บาทนะฮะ จากบริบทเรื่องนี้เสร็จปุ๊บก็ผมก็ได้มีคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่งทางวาจานะครับเนาะ <coughs> พอเราได้รับการอนุญาตจากทางอำเภอเรียบร้อยนะครับ จะเริ่มอีกหนึ่งวันกับผมก็ได้โทร ไปบอกให้กับรองปลัดนะครับ ให้สั่งการลงไปว่า ให้ ผู้มีตำแหน่งนะครับ พนักงานขับรถนะครับ ก็คือคนที่อัดคลิปเสียงผมลงนะฮะ ไปดำเนินการเรื่องนี้ โดยให้คุณนะครับขับรถมารับนะครับ นางแบบผู้ถือป้ายเนาะนางงามนะครับ พร้อมกับท่านรองนายกคนที่สองผมก็คือคุณกัญญาณัฐนันทเสน นะครับ ก่อนเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของอีกวันหนึ่ง คือวันที่ขึ้นพระธาตุ นะครับ ผมสั่งไปแล้วนะครับ แกก็ได้โทรตอบกลับผมผมมาว่าได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่ เขาจะมีจุดรวมพลนะครับที่ อำเภอเมืองนะครับวันนั้นผมก็เอะใจนะครับผมตื่นเช้ามากตีห้าผมก็ไปรอก่อนนะครับเพราะว่าเกรงใจนายอำเภอเกรงใจทุกๆคนนะครับเนาะว่าแบบพิธีมันจะทันหรือเปล่าก็ย้ำกับเราว่าหกโมงครึ่งพอผมไปถึงหกโมงครึ่งผมก็โทรหา คนขับรถคือคนเนี้ยที่คนที่เอารถคลิปไปลงอะฮะ แกก็ไม่รับโทรศัพท์ สุดท้ายนายอำเภอก็ตามคณะผู้ว่าไปไปก่อนผมก็บอกว่าให้นายไปก่อนเดี๋ยวผมให้เด็กตามไป นะครับ เอาไปเอามาแกมาถึงในงานรับเด็ก เอ่อรับรับคนถือป้ายอยู่ประมาณแปดโมงครึ่งคือเลทไปสองชั่วโมง ก็เลย ทำให้ล่าช้าผมก็สั่งให้แกรีบไปพอแกรีบไปถึงปุ๊บ กลายเป็นว่าพิธีเนี้ยเขาเริ่ม ไปเกือบเสร็จแล้ว ก็เลยมีการว่าจ้างมอเตอร์ไซค์พาคนถือป้ายไปส่งในงานเลยนะครับคนถือป้ายก็ถือแป๊บเดียว นะครับ นายอำเภอก็ ไม่ได้ติติงเนาะผมเนาะแต่นายอำเภอสั่งงานลงมาว่าเป็นงานแรกนะท่านนายก ท่านนายกก็พลาดละ ผมก็เกิดความอับอายนะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำไง เงินเราก็เสียไปเงินก็เงินเรา เงินส่วนตัวนะครับจ้าง ผู้ถือป้ายครับ อีกวันหนึ่งนะครับก่อนเหตุการณ์คลิปนี้จะออกมาผมก็ ทำงานตามปกติผมก็โทรคุยกับแกแล้วว่าทำไงเป็นยังไงทำไมไม่ไปตามที่ผมสั่งนะครับแกก็คุยคุยกับผมดี พอผมก็ ตำหนิแกไปละ แต่ตอนเย็นนะฮะผมก็ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่า ไม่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  ถ้าเป็นภาษาเหนือก็ว่าหมดแล้วใจเนาะพี่เนาะ ก็เลย ย้อมใจด้วยการประมาณหนึ่งทุ่มอะฮะกิน ดื่มไวน์ไปนะสัก สองแก้วนะแล้วก็โทรไปใหม่ นะครับตอนโทรไปเนี่ยก็ใช้บริบทโทรคุยกับแกคิงฮานะครับคือเหมือนเป็นภาษาเหนือนะครับโดยที่ทุกครั้งผมก็คุยอย่างนี้เพราะว่าเป็นเพื่อนกัน นะครับ แกตอบผมมาเลยว่าก่อนแกจะอัดเนี่ย คิงมาป้อใจอย่างฮา อ่ะ ก็ห้ามหลับลืมตื่นอะบอกเงี้ยครับอ้าวผมก็บอกผมสั่งแล้วมึงทำไมไม่เออคุณทำไมไม่ตั้งนาฬิกาปลุกอะใช่ไหม สุดท้ายคุณไม่มีข้อแก้ตัว คุณเตรียมอัดผมเลย แล้วก็คุยคำนี้มาเลยแบบป้อใจอย่างผมจะไล่ผมออกก็ได้หรอจะไล่ผมออกก็ได้ผมบอกว่าผมไล่คุณออกไม่ได้หรอกคุณเป็นพนักงานจ้างประจำสี่ปีถึงจะพิจารณา แล้วมันก็เตรียมตัวอัดแล้วก็เกิดเหตุการณ์เกิดคลิปแบบนี้ขึ้นมาผมก็ด่าไปเยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่าทุกครั้งก็เป็นเพื่อนกันคุยกันอย่างเงี้ยครับตลอดกินเหล้าด้วยกันเลิกงานกินเหล้าผมก็ไม่ให้ในเวลาทำงานผมเตือนแล้วนะว่าไม่ให้กิน ก็ยังกิน ฮะ เล่นปืนเล่นอะไรสารพัดคนคนนี้ฮะเนี่ย ผมก็กลัวเกิดอันตรายกับผมนะเพราะแกก็ไม่ยอมหยุดนะครับมีการลงคลิป ลงไลน์ด่าผมขู่ฆ่าผมโดยการ บอกว่าจะใช้ปืน หัวกระสุนอะไรอยากได้หัวกระสุนอะไรแอบเข้าไปในที่พื้นที่ผมถ่ายรูปแอบ ออกมาว่าอยู่ตรงนี้นะพื้นที่ผมแอบเข้าไปในสวนผมเนาะกลายเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา มาคุยกับท่านปลัดกับท่านรองปลัด ว่าให้หยุดเรื่องนี้แล้วก็ขอให้แก้ตัว เกี่ยวกับข่าวนี้ลงไปว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน แต่แกก็ไม่ยอมรับและก็ไม่ยอมหยุดครับ สุดท้ายก็ยังไปเรื่อยๆจนคลิปนี้กลายเป็นไวรัลเนาะ เข้าสู่สาธารณชนนะครับเข้าสู่สถานีโทรทัศน์นะครับแล้วก็ ตกไปถึงมือของฝ่ายตรงข้าม นะครับที่ไม่ยอมรับกติกาในการเลือกตั้งนะครับหาว่าผมเนี่ย ผมไม่รู้นะผมเนี่ยส่งต่อ ไปยังหลายๆกลุ่ม นะครับกลายเป็นความเสียหายที่ผมรับไม่ได้นะครับ รับได้อยู่ถ้าคุณออกมาแก้ข่าวให้ผมนะครับแต่วันนี้คุณก็ไม่ยอมแก้คุณเฉย นะครับก็สิ่งที่ผมพูดก็ถือเป็นความจริงทุกอย่างผมมีหลักฐานในคลิปในเฟซที่ผมบันทึกไว้นะครับรูปที่คุณ โดนเอามานั่งต่อหน้าปลัดนะครับคือหัวหน้าคุณเนาะ ว่าให้แก้ข่าวหรือว่าให้เลิกเรื่องนี้แกก็อ้างบอกว่า แก้ไม่ได้เพราะมันลงไปแล้วคนอื่นแคปแคปไปหลักฐานที่คนอื่นแคปไปก็อยู่ที่ผมมีหมดเอาไปกระจายในกลุ่มฟุตบอลอาวุโสเอาไปกระจายจนเกิดการรวมตัวที่ว่า เข้าใจผิดบอกว่าผมใช้คำพูดรุนแรง ครับกับกับ
เข้าใจความประชา
กับพนักงานกับประชาชนแต่ความจริง ผมก็คิงแฮกับมันทุกวัน ห้ามไม่ให้กินเหล้าแม่งก็กินในงานในเวลางานก็กิน นะครับอันนี้มันผิดหลักเลยนะครับ
ไงฮะ
ข้อเท็จจริงคือ แกอ้างบอกว่าเป็นงานส่วนตัวแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่งานส่วนตัวครับผมมีนะครับข้อกล่าวอ้างก็คือ เป็นงานของอำเภอครับก่อนหน้านั้นนะครับใช้ให้ไปนะฮะ
อืม
แต่แกบอกว่าเป็นงานส่วนตัวไม่ใช่ครับ เราอบตขึ้นตรงกับอำเภอนะครับกับนายอำเภอโดยตรงนะครับเป็นผู้บังคับบัญชานะพี่เนาะไปอ่านกฎหมายในอบตเนาะ เราขึ้นตรงกับท่าน นายอำเภอนะครับ ผมมามาจากการเลือกตั้งผมก็รู้ดีแต่ว่าคำพูดผมบางทีบางครั้งมันก็ เป็นคำพูดที่รุนแรงแต่ผมแต่ทุกครั้งที่ผมพูดนะครับออกมาจากใจออกมาจากความจริงใจนะครับไม่ได้พูดแบบ พูดแล้วลับหลังเบ้ปากใส่หรือว่าถ่มน้ำลายใส่แล้วมันไม่ใช่ผมพูดผมพูดต่อหน้าพูดตรงๆนะครับผมเป็นคนรุ่นใหม่ที่ตั้งใจทำงานการประชุมสภาก็ มีนอกรอบนะครับเกี่ยวกับการจ่ายขาดเงินสะสมครับพี่ อะไรพวกนี้ฮะแล้ววันนี้ก็มีเห็นข่าวลงของผมอีกละบอกว่า นายกอบตผางามพูดไม่เพราะเนาะใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับลูกน้องแต่บริหมดทุกอย่างมันมีมีมีข้อแก้ตัวของมัน นะครับผมจะ อายุกับไหมพี่กับผมชี้แจงได้ครับการชี้แจงผมก็คือว่าอย่างเช่นข้อหนึ่งเขาบอกว่ากับผมนี่ดุด่าสมาชิกอบตในที่ประชุมนะครับ ขู่ย้ายนะครับ ไม่ต่อสัญญา นะครับและ ไม่เซ็นเงินเดือนให้ ท่านลองคิดดูสิครับว่า ก็ผมทำไม่ได้หรอกครับ ท่าน ท่านเป็น สมาชิกสภานะครับ จากการเลือกตั้งนะครับ เป็นข้าราชการเหมือนกันนะครับ และคนในอบตนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการ พนักงานก็ประมาณหกสิบกว่าคน เป็นข้าราชการประมาณสี่สิบจ้างเหมาก็ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับ บริบทนี้นะครับ ผมขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ผมขู่ย้าย แล้วผมย้ายได้หรือเปล่าล่ะ ย้ายไม่ได้หรอกครับ ถ้าผมย้ายผมก็โดนนะครับ ใช่ไหม คนเขามีงานทำก็ดีแล้ว คนเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะครับ ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกฮะ แต่สิ่งที่ผมทำไปก็ว่าคุณน่ะทำงานได้ไม่เป็นไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ มีหลักฐานหลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำงาน นะครับ อย่างเช่นการเข้างานของพนักงานข้าราชการ หรือพนักงานลูกจ้าง ผมได้มีคำสั่งไปแล้วว่าให้เข้างานไม่เกิน แปดนาฬิกาสี่สิบนาที นะครับ ให้เลิกงาน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ บางคนก็เข้างาน สิบโมง บางคนก็ เก้าโมง เมื่อก่อนยิ่งร้ายนะครับ บางคนมีธุรกิจรับเหมาของตัวเองข้างนอกนะครับ ก่อนจะออกมาทำงานไปดูงานรับเหมาก่อน เข้างาน สิบเอ็ดโมง บ่ายโมงออกแล้ว เงินเดือน โอ้โห มหาศาล ครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมไม่พอใจในการทำงานของคนพวกนี้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ มาเพื่อว่าจะติติงตำหนิอะไรมากมายนะครับ แต่เป็นความไม่พอใจของเขาเองนะครับ ที่ผมเข้ามาตรงนี้ เพราะว่าต้องการเปลี่ยนแปลงครับ <coughs> ก็ต้องบอกว่าไม่สามารถเอาออกได้แน่นอน เพราะว่า อ่าคุณก็ ไม่ได้ทำผิดร้ายแรงอะไร แล้วก็ ถ้าคุณทำตามที่ผมบอก ผมทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่ทำตาม ผมก็ยื่นหนังสือแต่คุณให้ท่านผู้ว่าหรือว่าท่านนายอำเภอได้นะครับ ในการมีบริบท เพราะผมก็มีหลักฐานเกี่ยวกับการทำงานนะครับ บางคนใช้ก็ไม่ไป นะครับ ผมเป็นนายก ผมทำไมไม่สามารถที่จะ วายไหว้วานทุกคนได้ บางครั้งก็ต้องใช้ถ้อยคำรุนแรงในการใช้คนนะครับ เพราะคุณไม่ไปอ่ะ ใช่ไหม ผมก็ต้องบอกว่าอ้าวแล้วผมเป็นใคร คุณทำงาน ผมมารับคุณเข้ามาทำงาน เบี้ยบ่ายรายทางอะไร ผมไม่เคยเอาสักบาท นะครับ ยังมีเมื่อก่อนอะรับเข้ามาตำแหน่งเนี้ยรับห้าหมื่นอะไรพวกเนี้ยมี แต่ผมไม่เอา ไปถามดูได้สักตำแหน่ง คุณต้องการทำงาน ผมไม่ มาบีบคั้นคุณอย่างนั้นหรอก คุณต้องการทำงานคุณก็ไม่มีเงิน มาอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะเรื่องการด่าพนักงานอบตนะครับ ที่ไม่ให้ความร่วมมือนะครับ อันนี้ก็มีจริงนะครับ บริบทนี้นะครับ ที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ฮะ คือบอกให้ทำงานแต่ไม่ทำ นะครับ นิ่งเฉยนะครับ ต่อผู้บังคับบัญชานะครับ พากันอัดคลิปอัดเสียงของผู้บังคับบัญชานะครับ ส่งต่อกันไปเรื่อยๆเป็นไวรัลนะครับทำให้คนเข้าใจผิด นะครับ อันนี้มีความจริงครับ ทั้งๆที่ผมพูดพูดด้วยความจริงใจนะครับ ก็ไปอัดลงส่งต่อกันไป วันนี้ก็มี นะครับ